สวัสดีค่ะ
ไอ้กาย
โอ้ยท่านนี่คือว่ามีกล่องน้ำมูลนี่เนาะ
ทุเรียนด้วยมานี่
สวัสดีค่ะ ช่องฟ้าใสละเพอชู Official ค่ะ
คนที่สองที่จะขอบคุณนะครับผมเป็นน้องฮักแพงเมื่อกี้พี่ปอมแปมไปแล้ว
ต้าเอ๋
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับน้องฮักแพงนะครับผมพี่น้อง
อันนี้ก็ถือกล้องคือกันแต่ว่าถ้ามีไลฟ์สดนะคะ
จะไม่มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเลย ถ้าไม่มีแฟนคลับ FC ของน้องฮักแพงเมื่อวานก็เยอะมากเข้าไปให้กำลังใจพี่โก้นะครับผมขอบคุณน้องฮัก
อืม อุ้ยเวทีเฮาแล้วเร็วได้อมื้อนี้
ค่ะขอบคุณพี่โก้ด้วยนะคะ
แพงนะครับ
ที่ท่าหนูสนับสนุนหนูคือกันค่ะ
คร
ฝากพ่อัพ่อแม่แม่ไปกดติดตามช่องพี่โก้พงษ์พิพัฒน์
บ
เบิ่งบ่ยายบาทแล้วถือ
นำด้วย
โก้ลำเพลิน
หยัง
show Official
อ้าวโก้ลำเพลิน show Official
ครับฝากไว้แม่พี่น้องฮักแพงด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ยามหา
ขอบคุณตาหลัก
ยามไปถ่ายดาราสาวก่อน ฮะ
กางเต็นท์ให้ได้เสร็จเอาเสื้อนี่แหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีดารา
สวัสดีค่ะ
เสื้อเสื้อคืองามแท้จ้า
งามอยู่แต่ว่าเปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง
เออเป็นหยังคือใส่เสื้อเปื้อนแท้ค่ะ
ไปไปที่หลังรถกันลูกเพราะว่า
นี่นะคะ
กางเต็นท์ยังไม่เสร็จไปไปอย่าแพง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เวทีเฮาเต็มร้อย
เล่มาอีกแล้ว
อิหยังมาอีกแล้วบ่มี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 ค่ะบ่มีเด้อถ่ายอ้ายกายนี่ค่ะบ่ได้ถ่ายโดนแล้ว
นี่เอาทุเรียน
โอ้
จังหวัดอ่ะ
สองห้า
อ่าธรรมดาเนาะ
นี่นะคะ
กินหมูทุเรียน
คนฮอตของวงนะคะ
ฮอตแน่เลย
ฮอตแบบฮ้อนๆอ้าวๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ กินแล้วบ่เขา
พากันไปกิน KFC มาเมื่อกี้ค่ะ
เดี๋ยวเลยเออนี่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 ไปอีกตามเพื่อนเลย
ฮะ แม่ แม่จะผู้ใด ให้เลือก
ผู้ใดก็ได้
กินผู้ใด
น้ำหนูนี่
เอาให้เลือกเร็วๆแม่ ให้เลือกว่าจะเอาผู้ใด
เอาไป
บ่ได้มันใหญ่โอเค
เอาให้เรียกนะเรียกว่าได้เหลียวเบิ่งนะเอฟซีเลยนะ
ไอ้แพ้ไปใส่อะ
แล้วไก่เฮ็ดจังไดนี่ลูกเอาไปใส่เนี่ย
เอามาพี่ก็ได้แม่เอ๊ะสวัสดีค่ะ
ไม่คุยด้วย
คือว่าเป็นยากเมื่อคืนโอ้ยนี่นะคะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะโอ้ท่านเองยกร่างเองเลยบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
ป้าเธอเธอเธอ
จ้างยกล่างจ้างยกล่าง โอ้ยไม่ต้องพูด
ขอ นี่นะคะพ่อพ่อคนว่าเพิ่นก็กำลังติดตั้งเวที พี่พี่เพิ่นกำลังยกลังนะคะ
ไม่รู้นะ
มันก็จะวุ่นวายแหน่จักหน่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวหนูถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ตัวตัว